สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับวันนี้ผมมีหูฟังมาแนะนำถึง สอง รุ่นนะครับจากแบรนด์ Roseselsa เป็นแบรนด์น้องใหม่ในประเทศไทยแต่ว่าที่จีนเนี่ยแบรนด์นี้ดังมากๆนะครับก็ทำมาเป็น สิบ กว่าปีแล้ว จุดเด่นของแบรนด์นี้เลยก็คือเรื่องของสเปคที่ให้มาเกินราคามากๆ แล้วก็เรื่องเสียงที่หลายๆรีวิวหลายๆ คนที่ใช้อยู่บอกเลยว่าเสียงดีมากๆนะครับซึ่งมี สอง รุ่นนะครับก็คือรุ่นนี้นะครับ Earfree i5 ย่อมาจาก International ไฟว์ นั่นเองนะเป็นหูฟังแบบ In-Ear เป็นรุ่น flagship ของเขาเลยนะ อันนี้เสียงดีมากๆนะครับ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งเขาก็จะมาเป็นแบบ clip on อันนี้ก็หลายๆ แบรนด์เนี่ยนิยมทำออกมาเรื่อยๆเลยนะครับ เพราะว่าด้วยความที่ใส่สบายแล้วก็เสียงทำได้ดีด้วยนะครับ ส่วนราคานะครับตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณ สองพัน นิดๆนะ เป็นราคาเต็มไม่ได้ลดนะครับ ส่วนตัว Open Free เนี่ยก็ราคาจะถูกลงมาหน่อยนะครับ เดี๋ยวมารีวิวให้ฟังกันทั้งคู่เลยครับ มาเริ่มที่ตัว flagship ของเขาเลยนะครับ ก็คือเจ้า ไอ ไฟว์ นั่นเองนะ ซึ่งหน้ากล่องเนี่ยเขาก็ระบุสเปคบอกไฮไลท์มาเต็มๆเลยนะครับ ตั้งแต่เรื่องของ driver ของเขาเขาใช้แบบ เอช อาร์ ทู นะเขาบอกว่าเป็น flagship level sound ดีที่สุดของทางแบรนด์เขาแล้วด้วยนะ แบตเตอรี่ใช้งานได้ต่อเนื่อง สิบ ชั่วโมง ชาร์จรวมกับเคสได้อีกถึง ห้าสิบ ชั่วโมงเลยนะครับ อ่ะมาดูตัวหูฟังกันเลยนะครับ อันนี้จะเป็นเคสของเขาที่ผมชอบมากๆเลยก็คือวัสดุของตัวเคสเนี่ยจริงๆมันไม่ใช่พลาสติกนะ อันนี้ใช้เป็นอลูมิเนียมเกรดอากาศยานเลยนะครับนะหูฟังพันสองพันเขาจะใช้พลาสติก แต่ว่าแบรนด์นี้เขาไม่ได้กักเลยนะครับ ใช้อลูมิเนียมเลย ซึ่งด้านบนก็จะมีสลักแบรนด์ของเขานะ เป็น Earfree International ไฟว์ แล้วก็จะมีแบรนด์ Roseselsa อยู่ตรงนี้ เออโลโก้ก็สวยดีนะ ส่วนด้านใต้เนี่ยก็จะมีปุ่ม pairing แล้วก็ ยู เอส บี Type C นะครับรวมๆถือว่าชอบเลยแล้วก็ไซส์ไม่ใหญ่ด้วยนะครับ เอาใส่กระเป๋าเสื้อเงี้ยสบายๆนะครับ ไม่ตุงด้วย ถือว่าไซส์ compact พกพาง่ายนะครับ ส่วนตัวหูฟังนะครับ ก็วัสดุหลักๆ ก็จะเป็นพลาสติก เป็นพลาสติก เอ บี เอส นะครับ คุณภาพค่อนข้างดีนะ ก็เป็นดีไซน์หูฟังทั่วไปในท้องตลาดเลยนะครับ ส่วนด้านหลังตรงนี้นะครับตัวตัว plate เขาเนี่ยเขาจะมีจุดดำๆไว้ก็เอาไว้ใช้ควบคุมนะครับ ตรงนี้แตะได้เลย ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นไมโครโฟนนะครับ อยู่ตรงปลายทำให้เรารับเสียงได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับ เรื่องดีไซน์ทั้งหมดทั้งมวลถือว่าสอบผ่าน เพราะว่าวัสดุที่เขาให้มาก็คิดว่าเกินราคามากๆแล้วนะ ทั้งอลูมิเนียมแล้วก็พลาสติกคุณภาพดีตรงนี้เลยนะครับ ส่วนตัวจุกนะครับ ก็เป็นจุกซิลิโคนเนอะเขามีให้เลือกสามไซส์ก็เปลี่ยนได้ตามเราชอบเลยนะครับอ่ะลองสวมใส่ดูนะครับ อันนี้ผมเปลี่ยนจุกให้เหมาะกับหูผมแล้ว ค่อนข้างโอเคนะ กระชับดีนะครับ ใส่สบาย แน่นกระชับนะ วิธีเก็บหูฟังก็เก็บเข้าไปได้เลย เสียบเข้าไปแบบนี้นะครับ ตัวแม่เหล็กจากการทดสอบตรงนี้ค่อนข้างแน่นนะครับ ไม่ตก ถือว่าโอเคนะ ในเรื่องของการใช้งานนะครับ แนะนำให้ใช้คู่กับแอปพลิเคชัน Roseselsa นะครับ Connect แล้วเรียบร้อยนะครับ เมื่อ Connect แล้วก็จะขึ้นทั้งหมดเลยนะครับ บอกสถานะแบตเตอรี่ได้เลยนะ แล้วเราก็ข้างล่างเนี่ยสามารถปรับการตัดเสียงรบกวนได้ด้วยนะครับ ปรับได้ สี่ แบบนะครับ ก็จะมี Transparent Mode นะครับ โหมด Normal ก็คือเราปิดทุกอย่างนะครับ แล้วก็จะมีโหมดตัดลม แล้วก็โหมด เอ เอ็น ซี แบบ เต็มสูบเลยนะครับ และเขาก็ยังสามารถเลือกได้นะครับว่าเราอยากจะตัดแบบ เต็มที่เลย หรือว่าเป็น Modulate หรือว่าตัดนิดหน่อยนะครับ ปรับได้ สาม ระดับนะ อ่ะ เดี๋ยวเทสให้ดูเลย
Noise canceling on. Noise canceling off. Noise canceling on.
ซึ่งจากที่ผมได้ลองนะครับ อันนี้ผมลองไปใช้ตามรถไฟฟ้าเดินทางบ้างนะครับ ก็ตัดเสียงรบกวนได้ประมาณนึง แต่ว่ายังมีเสียงเล็ดลอดเข้ามาอยู่บ้าง ไม่ได้ตัดได้ดีขนาดนั้น ถ้าใครหาแบบตัดเสียงรบกวนแบบจริงจังเลย อาจจะยังไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่นะครับ ส่วนด้านล่างก็มี game mode นะครับ สามารถปรับได้เป็น low latency ซึ่งผมลองใช้แล้วก็ไม่รู้สึกอาการ delay แต่อย่างใด ใช้เล่นเกมด้วย ใช้ดูหนังด้วย อันนี้ถือว่าสอบผ่านสบายห่วงนะครับ แล้วก็อีกเรื่องนะครับ Dual Device Connection สามารถเชื่อมต่อ สอง ตัวได้ แล้วก็จะมีในส่วนของการปรับตั้งค่าเนอะ เราสามารถปรับตั้งค่าได้ในการ Touch Control คำสั่งต่างๆ ซึ่งแตะครั้งเดียวเนี่ยไม่ได้เซตไว้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวกลัวลั่นนะ แต่ว่าใครอยากปรับก็ปรับได้นะ พวกเพิ่มเสียงลดเสียงอะไรเงี้ย อันนี้ตามสบายได้เลยนะครับ ส่วนในแอปนะครับก็จะมีโหมดอย่าง Find Device อันนี้ก็มีนะครับ ก็คือสามารถตามหาหูฟังได้นะครับ กด play ได้เลยเนี่ยมันจะลองแหละ แยกข้างได้นะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับ เรื่องเสียงก็จะมี Lossless Protocol นะ เลือกได้เลยนะครับ ถ้าใครมี แอล ดี เอ ซี เลือก แอล ดี เอ ซี ได้เลยนะครับ ส่วน อี คิว ก็จะมีให้ปรับนะครับ เป็น Super Master อี คิว นะ อันนี้ที่ชื่อที่เขาตั้งไว้เลย ก็จะปรับได้แค่ สี่ แบบนะ ก็จะมี Pop Hi-Fi Rock Light นะครับ Pop เนี่ยก็จะ feel แบบกลมกล่อมหน่อยนะครับ Hi-Fi ก็จะเสียงแบบจัดจ้านนะ Rock ก็แน่นๆเลย ส่วน Light ก็จะฟังสบายๆนะครับ มีแค่ สี่ แบบให้เลือกนะ แต่ว่าดีทุกอันครับ
อันนี้เสียงจาก Roseselsa ไอ ห้า นะครับ เสียงก็ค่อนข้างฟังชัดนะ อันนี้ในห้องเงียบๆนะครับ เดี๋ยวลองไปดูข้างนอกกันดูครับ
ทดสอบนะครับไมโครโฟนของเจ้า Earfree นะครับเสียงที่ได้ยินก็ประมาณนี้เลยนะครับทดสอบครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบครับ
Well, I'm all for Christmas, all the happy smiles and the wishes. And I want it all from the lights to the mistletoe.
여기 네 눈이 날 바라보는 눈빛이 이미 다 말해줘.
Now I ain't gonna let anyone.
สำหรับราคานะครับ อันนี้ผมลองกดใน Shopee ให้ดูนะครับ จริงๆ ราคาเต็มมันประมาณ สองพันเก้าร้อย นะ แต่ว่าตอนนี้กดเข้าไปดูอยู่ที่พันนิดๆเท่านั้นนะ ถือว่าคุ้มราคามากๆ มีให้เลือก สาม สีที่ผมรีวิวจะเป็นสีดำ แต่ว่ามันจะไม่ได้ดำแบบดำจ๋าๆนะครับ เป็นดำแบบเทาๆนะ แล้วก็จะมีสีฟ้า แล้วก็จะมีสีแชมเปญ ก็จะสดใสหน่อยนะ ดูเรียบหรูขึ้นมานะครับ สำหรับภาพรวมนะครับ ตัวนี้เด่นๆสองเรื่องเลยก็คือเรื่องของวัสดุให้มาดีมากๆครับ ตั้งแต่ตัวเคสเลย เป็นเคสแบบอลูมิเนียมนะครับ ไม่ได้พลาสติก แล้วก็เรื่องของเสียงตัวนี้ให้เสียงที่จัดจ้าน แล้วก็มีความไฮไฟอยู่ด้วย ใครที่ต่อ hi-res ได้คิดว่าเสียงเนี่ยยิบยับเลยแน่นอนนะครับ ถ้าราคาประมาณ พันห้าร้อย ถือว่าได้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็คุ้มนะครับ กับ Roseselsa ไอ ไฟว์ ตัวนี้เลยครับ ไปกันต่อเลยนะครับกับอีกรุ่นหนึ่งนะฮะ Open Free อันนี้มาเป็นแบบ clip on ที่กำลังฮิตแล้วก็นิยมกันมากๆในช่วงหลังๆนี้นะ เพราะว่ามันใส่สบายมากๆ อ่ะ มาดูตัวหูฟังเลยนะครับ ตัวเคสก็หน้าตาประมาณนี้เลยคล้ายๆกับรุ่นที่แล้ว แต่ว่าตัวนี้จะเป็นพลาสติกขัดเงานะครับ ไซส์ประมาณเท่าๆกันเลยนะครับ นี่ อ่ะ ข้างซ้ายตัวนี้จะเป็น ไอ ห้า ตัวนี้ก็จะเป็น Open Free นะ ด้านหลังก็จะมีปุ่ม Pairing แล้วก็รูชาร์จ แล้วก็จะมีรูสำหรับห้อยสายได้เผื่อพกพา แต่ว่าสายเนี่ยต้องซื้อเพิ่มนะ ไม่ได้มีแถมมาให้ในกล่องนะครับ อ่ะ โดยรวมก็เรียบง่ายไม่ได้มีอะไรนะครับ อ่ะ เปิดออกมาก็จะเจอหูฟังนะครับ สีสวยทีเดียวนะ นี่ ตัวหูฟังเขาก็จะเป็น clip on แบบทั่วไปเลยนะครับ จะแบ่งเป็นสองส่วน ส่วนที่หนีบตรงหลังหูก็คือตัวหลังตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีส่วนของตัว driver ซึ่งตัว driver เขาเนี่ยถ้าสังเกตดีๆนะ มันจะไม่อยู่ตรงกลาง มันจะอยู่แบบเหลื่อมๆมาให้มันยิงเสียงให้มัน direct เข้าหูเรา เราก็จะได้ยินเสียงที่ชัดเจนแล้วก็มีน้ำมีนวลมากขึ้นนะครับ ส่วนวัสดุนะครับ ตัวหูฟังเนี่ยทั้งสองส่วนตรงนี้ก็จะเป็นพลาสติก ส่วนตรงกลางเนี่ยก็จะมี feel แบบเป็นยางนิดหน่อยนะครับ ส่วนที่ชอบเลยก็คือในเรื่องของตรงกลางเนี่ยเขาสลัก Open Free ชื่อรุ่นตรงนี้ไว้ด้วย ส่วนตัวถือว่าสวยนะ อ่ะ การสวมใส่นะครับ ด้านนี้เนี่ยไว้ข้างหลังหูเลยนะครับ อ่ะ อย่างนี้เวลาใส่ คือข้อดีของ clip on อย่างเงี้ยมันใส่สบายอยู่แล้ว นะครับ ส่วนการใช้งานในแอปนะครับ คล้ายๆกับตัว ไอ ห้า เลย แล้วก็ไฮไลท์เขาอยู่ตรงนี้เลยนะครับ Audio Protocol นะครับ Codec มีให้เลือกเยอะกว่าตัว ไอ ห้า ด้วยนะ ก็จะมีทั้ง เอ เอ ซี เอส บี ซี ที่เป็นมาตรฐาน แล้วก็มี แอล แดค มี แอล เอช ดี ซี แอล ที สาม สุดท้ายนะครับ Dual Device Connection ก็เป็นโปรโตคอลแค่นี้นะครับ ถ้าเราจะปรับแต่ละครั้งนะครับ มันก็จะต้อง reconnect ก่อนแล้วก็ค่อยมาเชื่อมต่อใหม่นะครับ อย่างเช่นอ่ะเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็น เอ เอ ซี ดูนะ มันก็จะ switch protocol ก่อนนะ อันนี้ก็คือการใช้งานนะครับ แล้วก็จะมี Master อี คิว นะ เราสามารถปรับได้แค่ สอง แบบเท่านั้นก็คือ Balance กับ Bass นะครับ เดี๋ยวลองไปทดสอบกันดูครับ
溶けてく夜明けにこれが最後の願いね。 Let's go!
A miner loves gold. It's never about the presents, the turkey or the Christmas tree. It's all about that glow in my baby's eyes.
Souls collide. Fall into this moment with you, when everything aligns. Come around the world with me. If only we could be so lucky.
อันนี้ Roseselsa Open Free นะครับ ในห้องเงียบๆเสียงที่ได้ประมาณนี้เลยครับ
ทดสอบไมโครโฟนนะครับ อันนี้เป็น clip on ตัว Openfree ครับทดสอบด้านนอกเลยนะครับเสียงที่ได้ยินก็ประมาณนี้เลยนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบครับ
ก็สำหรับด้านเสียงนะครับตัว Open Free เนี่ยทำได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ เป็นหูฟัง Open Ear ที่รู้สึกว่าฟังแล้วเนี่ยให้เสียงเบสที่มีมิติมีน้ำมีนวลค่อนข้างดีเลยนะครับ จากที่ฟังนะเสียง balance จะให้เสียงรายละเอียดเสียงกลางเสียงแหลมเนี่ยระยิบระยับเลย เสียงเบสจะมาแบบบางๆนะอันนี้แนะนำให้ใส่แบบข้างๆหู ส่วนการปรับเสียงเบสเนี่ยคือมันก็ดันแค่เสียงเบสนะครับ ทุกอย่างรายละเอียดเนี่ยทั้งเสียงร้องทั้งเสียงแหลมอยู่เหมือนเดิมเพิ่มมาแค่เสียงเบสนิดหน่อยเท่านั้นไม่ได้เพิ่มแบบมากลบมาล้นเลยนะครับ เป็น sound ที่ค่อนข้าง balance แล้วก็ฟังได้เพลินๆนะ อันนี้สำหรับเจ้า Open Free ตัวนี้นะครับ ส่วนเรื่องราคานะครับ อันนี้ลองกดดูใน Shopee นะครับ เข้าไปตอนนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ก็จะมี สาม สีให้เลือกก็คือสีดำนะฮะ แล้วก็สีขาว แล้วก็จะมีสีเขียวที่ผมรีวิวตัวนี้นะครับ เลือกได้ แล้วก็จะมีจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเออแปลกๆนิดนึงอาจจะเป็นคนละเวอร์ชันเนอะก็คือตอนเราทดสอบในแอปนะครับ มันชื่อว่า OpenField แบบนี้ แต่ว่าชื่อรุ่นเนี่ยที่ในกล่องที่เขาให้มา ชื่อว่า Open Free แบบนี้ ก็คิดว่าจะเป็นชื่อที่จีนใช้แหละ Open Field แต่ว่าเป็น International เนี่ยเขาใช้ Open Free นะครับ ก็คร่าวๆ สอง รุ่นประมาณนี้แล้วกันเลยครับ ก็ถ้าสรุปง่ายๆก็คือแบรนด์ Roseselsa เนี่ยก็เป็นแบรนด์จากจีนที่ถือว่าคุ้มมากๆ จุดเด่นหลักๆของแบรนด์นี้เลยก็คือเรื่องเสียงที่เกินราคาไปพอสมควรเลย แล้วก็เรื่องของวัสดุอันนี้ดีมากๆนะครับ ใครอยากได้หูฟังในงบประมาณ สองพัน เนี่ยไม่เกินนี้มีทั้งแบบ in-ear แล้วก็มีรุ่นแบบ clip on ด้วยนะ ยังไงก็ลองเลือกดูทั้ง สอง รุ่นนี้เลยนะครับ ส่วนข้อสังเกตก็มีบ้างเล็กน้อยนะครับ อย่างตัว Roseselsa นะครับที่ผมรีวิวตอนแรกเนี่ย ส่วนตัวคิดว่าการสวมใส่เนี่ยตัวดีไซน์ตัวหูฟังมันจะดูเหลี่ยมๆนิดนึงครับ รู้สึกว่าการใส่มันจะดูไม่ค่อยรู้สึก ergonomic เท่าไหร่ ไม่ไม่ได้ใส่ได้สบายมากขนาดนั้นนะครับ แล้วก็เรื่องของ เอ เอ็น ซี อันนี้ไม่ได้ดีมากเท่าไหร่นะครับ ส่วนข้อสังเกตของตัว Open Free ตัวนี้นะครับ หลักๆเลยก็คือเรื่องของวัสดุนะ อันนี้เสียดายมากๆ เพราะว่าตัวเนี้ยถ้าเขาทำมาเป็นแบบรุ่น ไอ ห้า เป็นอลูมิเนียมแบบเนี้ย ก็จะทำให้รู้สึกว่าคุ้มมากกว่านี้อีกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ใครใช้แบรนด์นี้อยู่หรือว่าเคยใช้ก็มาเล่าให้ฟังกันได้ใต้คอมเมนต์เลยนะครับ แล้วก็ใครที่อยากจะซื้อก็แปะลิงก์มาให้เรียบร้อยใต้วิดีโอเช่นเคยครับ ยังไงพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ